นั่งรถไฟไปเที่ยวหัวหินคนเดียว by Tima Nako มานาโกะสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไป say hi กันที่หัวหิน จริงๆเราเคยไปหัวหินคนเดียวครั้งหนึ่งแล้ว แล้วครั้งนั้นนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่เราไปเที่ยวคนเดียวค่ะ ตอนนั้นยังกล้าๆกลัวๆและกังวลไม่กล้าถ่ายคลิป แต่ครั้งนี้เราจะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูกันค่ะ ว่าเราเดินทางยังไง ไปที่ไหนทำอะไรบ้าง ถ้าพร้อมจะดูกันแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ Tima Nako ด้วยนะคะ สำหรับการเดินทางในครั้งนี้ของเราก็เหมือนเดิมเลยคือ นั่งรถไฟธรรมดาชั้น 3 ราคาตั๋วอยู่ที่ 24 บาทค่ะทุกคน ได้ชมวิว ได้รับลม ได้ปล่อยจอย คือราคาเนี้ยถือว่าคุ้มค่ามาก วันนี้รถไฟของเราเหมือนจะเลทหน่อยนะคะ แต่ครั้งนี้เราก็ plan ไว้ว่าจะเที่ยวแค่ในตัวชุมชนเมือง พักผ่อนแบบสบายๆชิลๆ เวลาที่ไปถึงน่าจะพอดีกับเวลาที่เช็คอินเข้าโรงแรมค่ะ อันยอง ตอนนี้นะคะเราก็ถึงสถานีหัวหินแล้วนะคะ ก็จะไปที่พักกันก็เดี๋ยวจะเรียกโบก่อน ก็คือสถานีคนเยอะมากเมื่อกี้ลงมาจากสถานีรถไฟก็มีคนให้เราถ่ายรูปให้ด้วย มาครั้งที่สองก็ยังรู้สึกว่าตื่นเต้นเพราะว่ามันดูมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ครั้งที่แล้วเราไม่ได้ ถ่ายคลิปไว้ ครั้งนี้ก็เลยอยากจะมาถ่ายคลิปแล้วก็ไปที่ที่ยังไม่เคยไปนะคะ ตามไปดูกัน ตอนนี้ก็ถึงโรงแรมของเราแล้วนะคะ เราจองที่พักไว้ชื่อ XT หัวหินโฮเทลค่ะ เราจองผ่าน Agoda นะคะทุกคน ราคาอยู่ที่ 700 กว่าบาทรวม VAT แล้วค่ะ เรามาถึงโรงแรมก่อนเวลาเช็คอินแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน แต่ทางโรงแรมเนี่ยเขาก็จะมีโซนที่เป็นคาเฟ่นะคะ ให้เราได้สั่งน้ำสั่งเครื่องดื่มบริเวณด้านล่างค่ะ เราว่าเป็นอะไรที่สะดวกสำหรับคนที่เข้ามาพักที่นี่มากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วนะคะ ดูสิทุกคนหัวเหนียวมากเลยเพราะว่านั่งรถไฟมาใช่ไหม เดี๋ยวเราก็จะนั่งกินข้าวก่อนนะคะ เราว่าจะไปMarket Village หัวหิน เพราะว่าครั้งที่แล้วที่เรามาแล้วเรายังไม่ได้ไป เราก็อยากไปว่าตัวห้างมันเป็นยังไงบ้าง และตอนเย็นเราว่าจะไปซิเคด้าค่ะทุกคน จะไปถ่ายคลิปให้ทุกคนดูว่ามีอะไร แล้วมานึกขึ้นได้อะรู้สึกเสียดายมากเลยนะที่ครั้งที่มาหัวหินคนเดียวเป็นครั้งแรกอะเราไปตลาดโต้รุ่งใช่ไหมแล้วก็ไปตรงสะพานปลาแต่เราไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ ก็เลยไม่ได้ให้ทุกคนดูเลยอะครั้งนี้ก็เลยตั้งใจจะมาถ่ายคลิปว่าซิเคด้ามันมีอะไรแบบเนี้ยครั้งเนี้ยกล้าถ่ายแล้วนะเพราะว่ามาเที่ยวคนเดียวหลายครั้งไม่เขินกล้องแหละเวลาถ่ายต่อหน้าทุกคนอ่ะมาดูกันเลยว่าซิเคด้ามีอะไรเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ ตอนนี้ขอกินข้าวก่อนบ๊ายบาย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วนะคะ วันนี้เราพักที่ ST หัวหินค่ะ เดี๋ยวมารีวิวห้องให้ดูเลยว่าน่าอยู่แค่ไหน อันนี้นะคะจะเป็นโซนกระจกที่เขาเอาไว้ให้แต่งตัว โอ้กระจกบานใหญ่มาก แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวให้เราด้วย และที่สำคัญนะคะทุกคนมีไดร์เป่าผมค่ะ เราชอบมากเพราะว่าเป็นคนชอบสระผม ห้องเขาก็จะไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าเข้ามาแล้วรู้เลยว่าเขาทำความสะอาดดีมาก ดูเตียงสิ เตียงใหญ่แล้วก็เราลองนอนดูแล้วเตียงนิ่มนะคะ แล้วก็มีทีวีแบบนี้ แอร์จะอยู่ตรงนี้นะคะ ตึ๊ดตึ๊ดแล้วของเขาก็จะเป็นระบบคีย์การ์ดนะคะ ปลอดภัยมากๆเลย เดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำ ส่วนที่สำคัญเรามาแล้วห้องน้ำเขาทำความสะอาดดีมากเลยเนี่ย โอ้ อันนี้ นี่มีกระจกตรงนี้ด้วย ถ้าใครมาเที่ยวหัวหินนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะพักที่ไหนเราแนะนำที่นี่เลยนะ ST หัวหินนะคะ ก็เป็นหนึ่งที่พักที่เรามาพักแล้วโอเค แล้วข้างล่างนะคะ ก็ยังมีคาเฟ่ให้ สั่งอาหารเครื่องดื่มด้วยนะคะ ก็ใครมาก็มาที่นี่ได้ เราให้ผ่านค่ะ หลังจากที่เรารีวิวห้องกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาอาบน้ำนอนเล่นชิลๆ เราตั้งนาฬิกาปลุกไว้เวลา 16:30 นาฬิกาค่ะ เพื่อจะออกไป Market Village กันนะคะ เย้ๆ ตอนนี้ถึง Market Village แล้วค่ะ และตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าไปในตัวห้างนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปให้ดูบรรยากาศในตัวห้างในตอนเย็นกันว่าจะเป็นยังไง นี่ก็คือบรรยากาศภายในตัวห้างนะคะ ก็มีแมคโดนัลล์มีพิซซ่า มีมินิโซ มีอะไรเยอะแยะไปหมดตามห้างปกติเลย วันนี้นะคะ เราตั้งใจจะไปกินพิซซ่าเพราะว่าอยากกินมากเลย บรรยากาศจะเป็นแบบนี้เลยทุกคน แผ่นแท่นน่ากินมากเลยกอไก่ล้านตัว วันนี้รู้สึกพิเศษมากได้มากินพิซซ่าที่ตัวเองชอบอยากกินมานาน แต่มันว้าวตรงไหนรู้ไหมคะ ว้าวที่มากินที่หัวหินซึ่งเป็นสถานที่ใหม่นี่แหละ <laughs> บรรยากาศก็คือดีมากกับพิซซ่าขอบหนานุ่ม หน้าค็อกเทลกุ้งนะคะ ใครชอบกินแบบเรากันบ้าง เมื่อกี้นะคะ เรานั่งแวนมอไซค์มาถึงที่ซิเคด้าแล้วนะคะ นี่เราเคยมาเป็นครั้งแรกเลยบรรยากาศแบบนี้ น่าเดินมากๆ แล้วก็คนน่าจะเยอะนะ เดี๋ยวลองไปดูข้างในว่าเป็นยังไงนะคะ นี่เลย ซิเคด้ามาร์เก็ต ถ่ายผีเสื้อเสร็จแล้ว จะมีดนตรีแบบนี้ด้วย ทุกคนเราจะเจอโซนที่มันมีผีเสื้อเยอะมากแล้วเราชอบ ตรงเนี้ยแบบเนี้ยเห็นไหมทุกคนเราเหมือนผีเสื้อกลางคืนปะ เขาทำดีมากเลยนะ เออ อยากถ่ายรูปอะแต่มาคนเดียวแล้วมันถ่ายไม่ได้เลย แต่แค่นี้ทุกคนก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าเราเป็นผีเสื้อ จะบอกว่าเขาเล่นดนตรีเพราะมากโอ้โห ซิเคด้ามาร์เก็ตค่ะ เดี๋ยวพาไปดูผีเสื้ออีกที่หนึ่งสวยมาก เนี่ยเป็นไงเฮ้ยน่ารัก มากเลย อันนี้จะใส่ตรงแบบ ทุกคนเราเป็นผีเสื้ออีกแล้วค่ะ จะเป็นจุดที่น้องๆเขาเล่น แล้วก็เล่นเพราะมากเลยทุกคน ทำให้ซิเคด้ามันดูแบบคึก คือขึ้นมาเลย เดี๋ยวเราจะไปให้เขากัน เขามีกล่องเก็บของแป๊บนึงนะ แบงค์เขียวต้องไปให้น้อง ต้องเอาไปให้น้องเขา อันนี้น่ารักมาก คนเยอะมากเลย ทุกคนเราชอบที่มันมีความคลึกครื้นนี่นะ น่ารักมาก ทุกคนว่ามันน่ารักไหม เส้นนี้คือเส้นที่เราได้ ต้องแพ้อะไรแบบนี้
บอกเลยนะครับกัดบอกได้เลยนะครับทักทีครับวันนี้เฮ้ย เฮ้ยไม่ธรรมดา บอกเลยว่า สองมา เดสองครับเดสองครับอ่ะ กลับไปที่หนุ่มน้อยคนนี้อีกครั้ง เอาแบบเมื่อกี้เลยนะ
ตอนนี้ถึงเวลานอนแล้วอาบน้ำเรียบร้อย จะบอกว่าเตียงที่โรงแรมนี้นุ่มมากค่ะทุกคนนอนสบายมาก ตอนนี้ง่วงแล้วอ่ะอยากจะนอน โอ้ดูสิมันสบายมากจริงๆนะ หลับ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ พร้อมรถไฟธรรมดาเหมือนเดิม หัวเหนียวเหมือนเดิม <laughs> บ๊ายบาย Morning ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ 9:30 แล้วนะคะ แล้วก็ตื่นเรียบร้อย เก็บของเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะไปอาบน้ำกันแล้วก็ไปเช็คเอาท์นะคะ อันนี้ก็คือซื้อมาเมื่อวานแล้วยังไม่ได้กินค่ะ น้ำแข็งละลายไปแล้วครึ่งแก้ว อันนี้จะเป็นนักชงโกโก้ ไว้สีสวยนะ มันต้องเข้มข้นมากๆแน่ๆ เพราะว่า น้ำแข็ง ละลายหมดแล้ว ว้าว อันนี้คือมื้อเช้าของเราลองท้องไปก่อน คนทำคาเฟ่ก็น่าสนุกดีอะเนี่ย และแล้วเวลากลับราชบุรีก็มาถึงค่ะ ตอนนี้เรากำลังแต่งตัวเพื่อทำการเช็คเอาท์ สำหรับทริปนี้เรารู้สึกชอบมากกว่าครั้งแรกที่มาหัวหิน อาจเพราะเรามองข้ามว่าหัวหินคือเมืองแห่งการท่องเที่ยว และมีแต่ความวุ่นวาย เราลองใช้ใจมาสัมผัสและสนุกไปกับมัน จนรู้ว่านี่แหละคือเสน่ห์ของหัวหิน เราได้เห็นแล้วนะ และอีกสถานที่ที่เราชอบก็คือ Cicada Market ค่ะ เพราะทำให้เราได้รู้ว่าโลกใบนี้สนุกจัง มีอะไรอีกตั้งหลายอย่างที่เราไม่เคยสัมผัส ทำให้เรารู้ว่าคนเราเนี่ยเป็นได้ทุกอย่างเลยนะที่เราอยากเป็น มองเห็นอาชีพอิสระที่น่ารักมากๆ จากตลาด Cicada Market ไว้ Tima Nako จะมาอีกนะ แล้วเจอกันหัวหิน สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้Tima Nako ด้วยนะคะ แล้วอยากให้Tima Nako ลองไปที่ไหน ลองคอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวจะลองไปนะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย บรรยากาศสถานีรถไฟหัวหินก็คือคนเยอะมาก อันนี้กำลังรอกลับแล้วนะคะ